4 วัน100กว่าศพ 7 วันอันตรายวันนี้วันที่ 4 ครับผม มีแต่คนแชร์เรื่องดีๆใช่ไหมเรื่องที่สนุกเรื่องที่เฮฮาใช่ไหมครับในวันสงกรานต์เนาะก็เป็นวันที่เหมือนเป็นวันที่ปลดปล่อยจากการทำงานมาละกันนะ1ปีก็มีหนเดียวก็เข้าใจอยู่ครับผมหลายคนก็อยากจะสนุกให้เต็มที่แต่ ถัดจากเรื่องสนุกแล้วผมขอแชร์ที่มันเรื่องเศร้าๆบ้างละกันนะครับผมนะ4วันใน7วันอันตรายวันนี้วันที่4นะครับผมยอดผู้เสียชีวิต162ศพอุบัติเหตุและบาดเจ็บ 1,200 กว่าๆนะณวันที่4ของ7วันอันตรายครับเนื่องในวันมหาสงกรานต์ฟีดโซเชียลของใครหลายๆคนก็จะมีแต่เรื่องสนุกเรื่องเฮฮาใช่ไหมครับตามที่สื่อแต่ละสำนักเขาอยากจะประโคมข่าวกันเขาอยากได้ความสนุกสนานเขาก็ต้องเอานี่มานั่นแหละเพราะว่าฟีดอุบัติเหตุให้ระวังอะไรเงี้ยรณรงค์เงี้ยมันน่าเบื่อใช่ไหมครับผมหลายคนก็จะปัดเลื่อนทิ้ง ก็สื่อก็ไม่ได้ผิดหรอกครับเขาก็คนสนใจอะไรเขาก็ต้องการทำอย่างนั้นนะครับผมมันก็จะได้ยอดเขาด้วยส่วนผมไม่ได้ต้องการยอดอะไรครับผมก็แค่อยากจะนำเสนอในอีกมุมหนึ่งที่ความสนุกในวินาทีนั้นมันมาพร้อมกับความเศร้าด้วยเสมอ มันยิงคู่ขนานกันไปครับผมไม่อยากให้มองมุมเดียวนะ ได้โปรดฟังคลิปที่น่าเบื่อนี้สักหน่อยนะครับเพื่อประโยชน์ของคนที่คุณรักแล้วก็ตัวคุณเองด้วยครับ อันนี้ก็เป็นยอดรวมสถิติอุบัติเหตุนะครับผมยอดรวม4วันนะอยู่บรรทัดล่างนะครับผมของ7วันอันตรายนะเฉพาะสถิติอุบัติเหตุทางถนนนะครับบาดเจ็บพันกว่านะครับนะอุบัติเหตุพันกว่าเหมือนกันเสียชีวิต162ครับผมพอมาดูลึกๆแล้วเนี่ยก็คือมันก็หนีไม่พ้นจากขับเร็วแล้วก็ดื่มแล้วขับอ่ะใช่ไหมครับนะจากตัวเลขอ่ะขับเร็วอ่ะ 37% ครับผมแล้วก็เมาแล้วขับ 25% เฮ้ยเห็นตัวเลขนี้แล้วรู้สึกตกใจนะครับคือเมาแล้วขับ 25% นั้นหมายความว่า4คันเนี้ยเราจะเจอคนเมาขับแล้ว1คัน อ่ะคุณลองคิดดูว่าคุณเดินทางจากไหนไปไหนบ้างสมมติจากกรุงเทพไปเหนือสุดอย่างเงี้ยแล้วระหว่างทางคุณเจอรถกี่พันคันนะครับผม 25% เมาแล้วขับในช่วง7วันอันตราย นะ4คันเจอ1คันที่เป็นคนเมาขับ มันเลี่ยงไม่ได้ครับผมถึงจะออกกฎรณรงค์อะไรอยู่แล้วอ่ะคือถึงจะตั้งด่านให้ครอบคลุมอยู่แล้วอุบัติเหตุอ่ะเราลองฝ่ายเดียวอ่ะมันไม่ได้ปลอดภัยไม่ได้มีอะไรการตี 100% อยู่แล้วใช่ไหมครับเราระวังเขาไม่ระวังอ่ะเขาเมาแล้วขับมันก็เท่านั้นแหละครับผมนะผมก็อยากจะให้ทุกคนคิดหน่อยสำหรับคนเมาที่กำลังจะขับนะแล้วก็คนที่จะขี่เร็วนะซึ่งเป็นอัตราส่วน30 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยก็คือ3คันอ่ะจะขี่เร็ว1คันอ่ะ คือไม่รู้เจอรถกี่คันกี่พันคันนะต่อเที่ยวไปไหนก็แล้วแต่ในช่วง7วันอันตรายเนี่ยนะ3คันคุณจะเจอขับเร็วอ่ะ คันหนึ่งอะ คิดดูว่าอุบัติเหตุอะที่เรากำลังจะเจอหรือทุกครั้งที่เราจับพวงมาลัยอะมันก็มีสิทธิ์อุบัติเหตุอยู่แล้วแต่ผมอยากให้คิดในช่วง7วันอันตรายเนี่ยให้ระวังเป็นพิเศษนิดนึงนะครับผมเลือกช่วงเวลาหน่อยก็ดีนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับไม่เกิน6ช่วง6โมงเนี่ย1ทุ่มอย่างเงี้ยคือเป็นสถิติที่เขาคำนวณมาแล้วว่าอุบัติเหตุที่จะหนาแน่นที่สุดก็คือช่วง6โมงเย็นไปจนถึง1ทุ่มเนี่ยครับผมนะคือเยอะมากคือเยอะที่สุดเลยครับผมนะจะไปไหนก็ลองวางแผนดูดีๆช่วงเวลาสำคัญจริงๆครับผมนะช่วงเวลาสำคัญจริงๆถ้าเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องระวังเป็นพิเศษนะครับผม ไม่รู้จะหาคำไหนดีในเมื่อมันจำเป็นนะเนาะผมอยากฝากถึงยอดมนุษย์จริงๆที่คิดว่าสงกรานต์ปีนี้หรือปีไหนๆนี่ความสนุกมารอจ่อหน้าอยู่แล้วเราต้องเอาให้สุดและสุดและสุดและสุดเท่านั้นนะครับผมก็ลอง ลดระดับมานิดหนึ่งครับผมไอ้คำว่าสุดก็ดีนะครับผมนะถ้ามันอยู่ในขอบเขตนะครับแต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ใช่ใช่ไหมล่ะแอลแก๊กฮวยเข้าปากเนี่ยก็คือเลือดมันจะร้อนนะครับผมมันจะเขาเรียกว่าอะไรก็พูดกันตามตรงก็คือการตัดสินใจอย่างรอบคอบมันก็จะลดลงประมาณนั้นก็คือจะเอาให้สุดคือถ้าสุดแล้วมันอยู่ในขอบเขตที่มันโอเคดีไม่ขับก็ได้ครับผม หลายคนก็จะใช้คำว่าไม่เป็นไรหรอกเหมือนช่วงวัยรุ่นเนี่ยมันก็จะเป็นแบบกำลังห้าวเลยใช่ไหมก็เอ้ยนิดหน่อยแค่นี้เองนี่ไปแค่นี้นี่ไปแค่นี้แต่ดื่มมาอะไรอย่างเงี้ยครับผมหรือไม่ดื่มหรือไงก็ขับให้มันแบบมันขับมาแล้วสไตล์แบบแว้นๆหน่อยอ่ะก็จะใช้คำว่าไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรหรอก ไม่มีอะไรหรอกแต่หลายเหตุการณ์หลังจากคำว่าไม่มีอะไรหรอกเนี่ยพอมันจบด้วยอุบัติเหตุมีการสูญเสียหรือไม่มีการสูญเสียก็แล้วแต่มักจะจบด้วยคำพูดสั้นๆเสมอคำว่า รู้งี้ ครับผม อย่าให้คำว่ารู้งี้เราจะต้องมาพูดเลยหรือจะให้คนในครอบครัวของเราต้องพูดเลยสมมุติมันเกิดอุบัติเหตุจริงๆแล้วมันมีการสูญเสียคนที่เสียใจที่สุดไม่ใช่คุณนะครับเพราะว่าคุณหายไปแล้วไม่ได้มีความ เสียใจอะไรไม่ต้องมารับรู้เหตุการณ์เศร้าๆคนที่เสียใจที่สุดและต้องแบกรับที่สุดเนี่ยคือพ่อแม่คุณนะครับ และคนที่คุณรักด้วย ดูอย่างหลายๆเหตุการณ์ที่ว่า เจ้าบ่าวเจ้าสาวเงี้ยกำลังจะเข้าหอกำลังจะแต่งงานอย่างเงี้ยก็มาจบด้วยเรื่อง ประมาณเนี้ยเมาแล้วขับในช่วงเทศกาลอะไรอย่างเงี้ย เราก็มีให้เห็นเพราะฉะนั้นอย่าคิดอีกนิดนึงอย่าตามเพื่อนเยอะครับผมคิดถึงสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นได้จริงๆอะครับนะเพราะว่าเวลาเดือดร้อนคุณไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวพ่อแม่ญาติพี่น้องคนที่คุณรักเดือดร้อนและรวมไปถึงคนร่วมทาง นะเขาขับรถมาก็ไม่ได้รู้อีโหน่อีเหน่ด้วยเลยเขาก็มีครอบครัวเหมือนกับคุณนะครับนะ อย่าให้คิดนิดนึงใจเย็นๆครับผมเล่นให้มีความสุขและปลอดภัยกันดีกว่าปีนี้ใครไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างมาอวดกันหน่อย